สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊ก๊อฟอีกแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊ก๊อฟวันนี้ลุยเดี่ยว เจ๊ก๊อฟมาเริ่มลองเล่นคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ กับเกมเจ๊ก๊อฟไม่เคยเล่น คือเคยดูคุณแม่กับลุงพีเล่นไว้ ก็เลยอยากลองเล่นดูบ้าง ชื่อเกมว่า agario นั่นเอง อ่า เรามาลองเข้ากันไปเล่นเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย วืดวืดเออเอ้ย แต่เหมือน เหมือนว่าเขาเล่น คือมัน คือมันต้องไปเล่นเกมเก็บเก็บเกมเก็บสีใช่ไหมคุณผู้ชม เก็บตามสีแล้วมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมอุ้ยเจอแต่ลูกใหญ่ๆ ไหนลองดู คือตัวที่เจ้เล่นอยู่ตัวนี้ก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของ hewlett-packard นั่นเองอ่ะฮะ ชื่อรุ่นว่าตัว Pavilion สิบห้า นั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ้จะลองเล่นดูเนาะ โอ้ยถูตัวเบิ่มเริ่มเลย เพิ่งเคยลองเล่นครั้งแรกนะเนี่ย เอ๊ะเอ้าก็คือถ้าน้องๆคนไหนอยากให้เจ๊ก๊อฟเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้เลย หรือไม่ก็เจ๊ก๊อฟก็จะไปเล่นกับลุงพีนั่นแหละ คือเป็นว่าคลิปนี้ก็คือเจ๊จะเอาสักตายสักสองตัวแล้วกันนะคุณผู้ชม ก็ลองดูซิว่า โอ้โห ขวามือมันเริ่มเทิมเลย ใหญ่มาก อุ้ยชะล็อกชะล็อกชะล็อกแอะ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 อือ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 โอ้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 ตายแน่นอน กลับก่อน กลับก่อน โอ้โอ้ประเทศไทยสวัสดีเพื่อนยาก เรามาเล่นด้วยกันไหม พุ่งปุ๊บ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 อ้าววืดตุ๊บตุ๊บตุ๊บแน่เรียบร้อยเออเออเอออย่ากินข้าวนะ อย่ากินข้าวนะ ไม่ ไม่ อย่ากินข้าวว้ายอายอายรอบรอบรอบนี้นี่ไฮฮ่องกง สวัสดีจ้าฮ่องกง สวัสดีจ้าอุ้ยหลบก่อน Mister One Mister One มาแล้ว Mister One โหเริ่มเลยอะใหญ่มากๆ เจหลบเอาตัวรอดก่อน <laughs> ปุ๊บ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 มันบางทีมันก็เป็นเกมน่ารักน่ารักคิกขู่นะเนี่ยปั๊มค่ะ เรียบร้อยค่ะ อุ้ย อุ้ย ตัวเจ้เมื่อไหร่จะผสานกันเข้าไปล่ะเมื่อไหร่จะรวมตัวล่ะ รวมตัวได้แล้ว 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 คือกดออกแต่แยกออกเป็นนะคุณผู้ชมรวมกันไม่เป็น ไม่รู้ว่า อ๋อ นี่ไงเขารวมกันแล้ว ไม่รู้รวมกันได้ยังไง เอามิสเตอร์เค อ่า มิสเตอร์ฮ่องกง มิสเตอร์ฮ่องกง คือเก็บเล็กผสมน้อยคุณผู้ชม ก็คล้ายๆกับสตางค์แหละ ถ้าเราไปโรงเรียนใช่ไหม มีตังสตางค์เหลือวันละสิบบาท ยี่สิบบาท ก็เก็บเนี่ยแหละคุณผู้ชม เก็บเล็กผสมน้อยก็อย่างเงี้ยแหละ ก็จะค่อยๆได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้น เออเกี่ยวอะไรกับเงินนะเนี่ย เล่นเกมอะเนี่ย ยังโยงเขาเรื่องออมเงินได้อะ ใครทำอะไรเราเราก็หนีอย่างเดียวเลย คือไม่ใช่ไม่ตอบโต้หรือว่าไงนะ เราต้องกลับไปดูตัวเองว่า เราเนี่ย มันต้อง ไปหลบอยู่ตรงไหนดีกว่า เอ๊ะ แต่แถวเนี้ยมันเงียบเชียบเกินไปนะ เดี๋ยวเจ้ลองไปหาทางอื่นดูสิ เผื่อจะเจออะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้หน่อย ตึ๊บตะระดึบตึ๊บตึ๊บจ๊ะเอ๋ เขาจะยอมให้เรากินไหมอะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มับ ขออนุญาตนะคะ ต้องขออนุญาตก่อน อันนี้สุดแล้วแน่เลยขอบขอบนี้ใช่ไหม ใช่เลย คือถ้าเราตัวใหญ่ๆเนี่ยเราจะไปโดนสีเขียวๆหนามๆใช่ไหมคุณผู้ชม มันจะเด้งออกใช่ไหม อย่างนี้เลย เอ้ย ทำไมทุกคนเขาไปนอนกันหมดแล้วเหรอ ทำไมเจ้เล่นอยู่โฮมอโลนมากๆเลยอะ โดดเดี่ยวเดียวดายมาก โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว จ๊ะเอ๋ เขาหนีเราแสดงว่าเขารู้ว่าเขาเล็กกว่าเรา เอารวมตัวเร็ว Power Ranger ใครทันบ้าง คือตอนนี้เจ๊ก็ว่าเจ๊ก็ตัวใหญ่พอสมควรแล้วนะคุณผู้ชม แต่ยังไม่ติดชาร์ตเลยอะ ยังไม่ติดหนึ่งในสิบเลย แล้วหนึ่งในสิบเขาไปไหนกันหมด อ๋อ เราขอตัวดีกว่า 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 คือคุณผู้ชมเร็วๆนี้ก็คือว่าลุงพีจะเปิดงานรีคอนเนาะ วันที่ ยี่สิบหก มีนา ถ้าใครสนใจก็ดูเข้าไปในแฟนเพจได้เลย ของ Uncle ภควัตวงเล็บว่าลุงพี แล้วก็ตอนนี้เจ้มีกล่องเหล็ก tgmt ด้วย ฮ่าฮ่า เจ๊ทำมาเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ขอโฆษณาหน่อยนะ ตอนเด็กๆเนี่ย เวลาเราถือกล่องเหล็กใช่ไหม ลายน่ารัก แล้วเวลาใส่เหรียญเนี่ยมันจะดังกุ้งเก้งกุ้งเก้งนั่นน่ะ เจ๊เคยใช้ แล้วทีนี้เจ๊ก็ไปเดินแถวตลาดรถไฟ ถ้าหรือไม่ก็แนะนำเกมอะไรสนุกสนุกเจ๊บางทีเจ๊อาจจะเล่นไม่จบหรอก แต่คือเจ๊ก็เล่นแบบว่าอยากให้น้องๆ สนุกไปกับเจ๊ด้วย เล่นไปกับเจ๊ด้วยอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ไม่แน่เจ๊อาจจะเล่น Minecraft เป็น เป็นตะลุยด่านหรือว่ารีวิว อ้า รีวิวแมปให้ดูก็ได้ ดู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 เขาแตกตัวเขาแตกตัว อุ้ยน่ากลัว เขาจะรวมตัวกันเมื่อไหร่ เรากินเขาเราจะกินเขาได้ปะ เขาเล็กกว่าเราเอ้ยเขาใหญ่กว่าเราเอ้ยเขาเล็กกว่าเราเนาะ แต่เขารวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ยเรางานเข้าเลยนะเนี่ย เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าถ้างั้นเนาะ นี่ไงนี่ไงโอ้อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน โอ้ยโอ้ยถ้าโดนทีนี่กระจายเป็นดาวกระจายเลยนะเนี่ย อันนี้มุมสุดแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม มุมสุดแล้วแน่เลยถ้างั้นเจ๊ก๊อฟออกไปอีกฝั่งดีกว่าพอพอพอ ออกมาออกมา โอ้เจ๊ได้ที่แปดแล้วดีใจจัง คงจะได้อยู่แค่นี้ใช่ไหม หรือว่าคนเล่นน้อยเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะคนเล่นน้อยเนาะ แฮเจ๊ก็อัดดึกด้วยแหละ <laughs> อย่าเล่นเกมดึกนะ ต้องเล่นให้เป็นเวลาทำการบ้านเสร็จแล้วค่อยเล่นโอเคท่านเอาเป็นว่าเจ๊ก็เล่น agario พิเศษมาให้น้องๆดูกันก่อนละกันถ้าใครอยากให้เจ๊เล่นต่อเนี่ยก็มาเม้นใต้ภาพเลยโอเคสโลแกนลุงพีเลยเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะคะ ต้องการอะไรก็เม้นมาข้างใต้เลยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หน่วยประมวลผลที่จะเข้าใช้ Intel Quad Core ให้ประสิทธิภาพที่ไว้วางใจได้ ส่วนกราฟิก NVIDIA จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ กราฟิกอัศจรรย์แอปที่ลื่นไหลยืดอายุแบตเตอรี่ลี่ลี่จะแอคโคทำไมเนี่ย ส่วนระบบเสียง บี แอนด์ โอ Play ลำโพงคู่ให้พลังเสียงที่แท้จริง ส่วน Drive Solid State สามารถโหลดแอปได้อย่างรวดเร็ว ส่วนจอแสดงผลขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ดับเบิลยู แอล อี ดี ลดการสะท้อน โอเคเจ้าก๊อฟให้ค่าจ้างพี่ด้วยนะ
สวัสดีค่ะพบกับเจ๊ก๊อฟอีกแล้วตอนนี้